สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 501 เพลงกระบี่กาลเวลาพริบตาไร้ร่องรอยพระบุรุษต้นไม้เฝ้าอยู่ข้างสารเลือดตลอดจากการฝึกฝนของข้าในตอนนี้ต่อยพุ่งออกไปก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นคู่มือของมันได้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ฝึกฝนก่อนเพิ่มความสามารถรอให้พลังสมาธิของข้าไปถึงขั้นที่ 42 แล้วค่อยออกไปก็ยังไม่สาย จางลั่วเฉินนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ก้นสระมีม่านมิติชั้นหนึ่งกั้นเลือดออกไปเป็นลักษณะวงกลมเล็กๆหนึ่งวงเขาภาพเทพพฤกษาฟ้าดินลงมาที่พื้นแล้วจางลั่วเฉินก็ยื่นแขนทั้งสองข้างออกมาค่อยๆคลายม้วนภาพออก โลกในม้วนภาพกว้างขวางมากและมีภูเขาแม่น้ำสลับซับซ้อนมากใบไม้ต้นหญ้าทุกต้นล้วนแต่แฝงไปด้วยพลังจิตวิญญาณ โดยเฉพาะต้นพฤกษาเทียมฟ้าต้นนั้นที่ราวกับมีชีวิตขึ้นมาทุกเส้นของมันแฝงไปด้วยพลังและทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่และเรียบง่าย จางลั่วเฉินยื่นมือข้างหนึ่งออกไปกดที่บนม้วนภาพแล้วส่งลมปราณเข้าไปในนั้นไม่ขาดสาย สูบไม่นานในม้วนภาพ ลายเส้นบางส่วนในนั้นก็ถูกลมปราณกระตุ้นขึ้นและแผ่แสงสว่างเสียดแทงตาออกมา แสงสว่างนั้นทำให้ตาของจางลั่วเฉินเจ็บปวดราวกับมีแสงจากกระบี่ลอยเข้ามาแทงในตาของเขา จางลั่วเฉินไม่มีทางเลือกเลยได้แต่ต้องปิดตาลง พอเขาเปิดตาขึ้นมาอีกครั้งกลับพบว่าทิวทัศน์รอบๆเขานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากตอนนี้เขายืนอยู่บนด้านล่างภูเขาสูงชันสีดำแห่งหนึ่งตัวเขาพอเทียบกับภูเขาลูกนั้นแล้วเล็กจนแทบจะเป็นได้แค่ฝุ่นธุลี ไม่นั่นไม่ใช่ยอดเขาสีดำ นั่นมันคือต้นไม้ ลำต้นของต้นไม้โบราณสีดำขนาดใหญ่ต้นไม้โบราณมีขนาดหนามากมองไปแล้วราวกับเป็นภูเขาสูงที่สามารถบดบังสายตาของคนเอาไว้ได้ แค่จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เห็นแค่ต้นไม้ที่ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่ลำต้นของมันสูงเลยชั้นเมฆขึ้นไป และเห็นแค่กิ่งไม้และใบไม้ขนาดใหญ่บางส่วนที่โผล่ออกมาให้เห็นจากชั้นเมฆเท่านั้น ใบไม้ใบหนึ่งเหมือนกับเรือสีเขียวที่ลอยอยู่กลางอากาศหากว่าร่วงลงมาเกรงว่าจะสามารถปกคลุมภูเขาเล็กๆทั้งลูกได้เลย โลกทั้งใบเต็มไปด้วยหลิงซี่ที่เข้มข้น หรือว่านี้จะเป็นต้นพฤกษาเทียมฟ้าในตำนานกัน จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้นก็มีสำนึกสายหนึ่งส่งมาจางลั่วเฉินรู้สึกแค่หนังตาของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วร่างทั้งร่างก็อ่อนลงไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ร่างของเขาพิงไปที่ลำต้นและหลับสนิทไป ในความฝันนั้นจางลั่วเฉินได้ยินเสียงชราเสียงหนึ่ง ฟ้าดินประสาน ก็เกิดสรรพสิ่ง หยินหยางสัมพันธ์ สีฤดูแปรผัน อาทิตย์จันทราสับเปลี่ยน กาลเวลาเคลื่อนคล้อย ใครกำลังพูดกันนะ จางลั่วเฉินพยายามลืมตาขึ้นสายตาของเขามองเห็นชัดเจนขึ้นเขาเห็นว่าไม่ไกลออกไปมีชายชราคนหนึ่งกำลังฝึกฝนเพลงกระบี่อยู่ ปากของเขาก็กำลังท่องอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าจางลั่วเฉินกลับมองเห็นร่างของชายชราคนนั้นไม่ชัด ร่างของชายชราเหมือนกับเงาที่บ้างชัดบ้างมัวแม้แต่น้ำเสียงของเขายังขาดขาดหายจนทำให้ฟังได้ลำบากเขากำลังพูดอะไรกันนะ สังเกตไปได้1วันจางลั่วเฉินก็พบว่าวิชากายและวิชากระบี่ของชายชราคนนั้นยอดเยี่ยมมาก ราวกับเขากำลังใช้กระบี่บอกบรรยายกฎเกณฑ์ที่อัศจรรย์บางอย่างของฟ้าดิน และกฎเกณฑ์นั้นก็เกี่ยวข้องกับเวลาน่าจะกำลังบรรยายถึงที่มาของเวลาชั่วพริบตา1เคอ1ชั่วยาม1วัน1เดือน1ฤดู1ปี60ปี 129,600 ปี เหมือนกับที่มาของความว่างเปล่า อูจีเกิดไท่จี ไท่จีเกิดเหลียงอี เหลียงอีเกิดซื่อเซี่ยง ซื่อเซี่ยงเกิดปากขวา อูจีคือไร้ขอบเขต ไท่จีคือต้นกำเนิดสรรพสิ่ง เหลียงอีคือหยินหยาง ซื่อเซี่ยงคือสี่ทิศ สัตว์สี่ทิศหรือฟ้าดิน ปากขวาคือแผนผังแปดทิศ ต้นกำเนิดของเวลาเองก็เกิดจากความว่างเปล่า เวลาชั่วพริบตาเกิดเป็น8เคอ8เคอเกิดเป็น12ชั่วยาม12ชั่วยามเกิดเป็น365วัน และเกิดเป็น12เดือน4ฤดู เกิดเป็นปี60ปี 129,600 ปี เวลามีทั้งหมด9ระดับ ชั่วพริบตา คือยาม วัน เดือน ฤดู ปี รอบ60ปี 129,600 ปี ไอ้ช่วงนี้อาจจะงงหน่อยนะครับฟังแล้วเอาเป็นว่ามันเป็น ยังไงเดียเหมือนเป็นระดับของเพลงกระบี่กาลเวลานะประมาณนั้นแต่ละขั้นก็มีความสามารถเกี่ยวกับเวลาตามที่มันขึ้นบอกไปแหละที่บอกชั่วพริบตาเคอยามวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้เองนะฮะ <laughs> มากลับมา ตอนนี้เพลงกระบี่ที่ชายชราคนนั้นกำลังฝึกฝนดูราวกับเป็นการกำเนิดของทุกเวลา ทุกๆกระบวนท่าทุกๆท่วงท่าล้วนแต่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ทำให้คนรับรู้ถึงความยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ลึกล้ำของมันได้
เพลงกระบี่ฝึกฝนกาลเวลาจำเป็นต้องจับช่วงประทับของเวลาให้ได้ก่อน ทุกๆช่วงประทับเวลาก็คือชั่วพริบตา
ชายชรากล่าวไปเขาก็ใช้วิชาเท้าไปและฟันกระบี่ออกไปแต่ว่ากระบี่ของเขากลับไม่มีเงา มันราวกับเป็นแสงสายหนึ่งเร็วมากจนน่าตกใจ
กระบวนท่าแรกของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลาพริบตาไร้ร่องรอย กระบวนท่าที่สองของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลา ช่วงเวลาแปดผันแปร กระบวนท่าที่สามของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลา วันเวลาหมุนเวียน กระบวนท่าที่สี่ของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลา สี่ฤดูผลัดเปลี่ยน กระบวนท่าที่ห้าของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลา แสงแห่งกาลเวลา
จางลั่วเฉินพยายามเบิกตากว้างแต่ว่ากลับสามารถเห็นกระบวนท่าของกระบี่ฝึกฝนกาลเวลาได้แค่ท่าที่หนึ่ง พริบตาไร้ร่องรอยเท่านั้น เพลงกระบี่ที่ดูเหมือนกับไร้ร่องรอยนั้นกลับสามารถมองเห็นได้ลางๆส่วนบรรดาเพลงกระบี่ตอนหลังๆนั้นกลับยิ่งรู้สึกลึกล้ำขึ้นและแฝงไปด้วยกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ จางลั่วเฉินมองจนหัวจะระเบิดแต่ว่ากลับมองอะไรไม่ออกเลย กระบี่เหล่านั้นอัศจรรย์เกินไปหากว่าจางลั่วเฉินฝืนศึกษาเกรงว่าพลังสมาธิของเขาคงได้แตกแน่ พูดไปแล้วพลังสมาธิของจางลั่วเฉินยังอ่อนเกินไป ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ฝึกเพลงกระบี่ฝึกฝนกาลเวลาพริบตาไร้ร่องรอยเพลงกระบี่กระบวนท่าได้ก่อนแล้วกัน จางลั่วเฉินอยากจะเรียกกระบี่โบราณเฉินหยวนออกมาแต่กลับพบว่ามือทั้งสองของเขากลับว่างเปล่าอย่าว่าแต่กระบี่โบราณเฉินหยวนเลยแม้แต่แหวนมิติยังไม่มี ในเมื่อในมือไม่มีกระบี่ก็ต้องใช้มือแทนกระบี่ นิ้วชี้และนิ้วกลางของจางลั่วเฉินจีบเข้าหากัน เขายื่นแขนออกไปแล้วทำตามชายชราคนนั้นเขาก้าวไปที่พื้นและแสดงเพลงกระบี่ออกไป ฝึกฝนอยู่9วันเต็มๆจางลั่วเฉินเองก็ไม่รู้ว่าแสดงกระบี่ออกไปกี่ครั้งกี่รอบเขาศึกษาท่าเท้าและกระบวนท่ากระบี่ของชายชราคนนั้นจนไปถึงขั้นยอดเยี่ยมได้ ขั้นกระบี่ของจางลั่วเฉินพัฒนาขึ้นไปอีกมากแต่ว่ากลับยังไม่สามารถแสดงจิตวิญญาณของพริบตาไร้ร่องรอยออกมาได้ เขาทำได้แค่แสดงกระบวนท่าของมันออกมาธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เพราะว่าเขาสะบัดกระบี่ออกไปก็ยังคงมีร่องรอยอยู่ยังไปไม่ถึงขั้นไร้ร่องรอย จากขั้นกระบี่ของข้าในตอนนี้ขั้นกระบี่ใจลูกกันระดับกลางกลับไม่สามารถเรียนรู้ได้สักกระบวนท่าเลยเหรอ จางลั่วเฉินหยุดลงในใจก็ขมขื่นมากและรู้สึกสับสน และในตอนนี้เองเสียงของชายชราก็ดังขึ้นมาอีกว่า
เพลงกระบี่ฝึกฝนกาลเวลาจำเป็นต้องจับช่วงประทับของเวลาให้ได้ก่อน ทุกๆช่วงประทับเวลาก็คือชั่วพริบตา
ทุกช่วงประทับเวลาก็คือชั่วพริบตาเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวกับตัวเองออกมาทันใดนั้นตามเขาก็เป็นประกายราวกับเข้าใจอะไรบางอย่างได้ จากบันทึกของคัมภีร์ห้วงเวลาและมิติมิติมีอักขระของมิติเวลาเองก็มีช่วงประทับของเวลา อักษรมิติสามารถสร้างเป็นโลกมิติส่วนตัวได้ใบหนึ่งรอยประทับเวลาเองก็สามารถรวมกันเป็นสายกาลเวลาได้ ข้าเข้าใจแล้วกระบี่กาลเวลากระบวนท่าแรกพริบตาไร้ร่องรอยหมายถึงให้ทำความเข้าใจช่วงเวลาของชั่วพริบตาอะไรคือชั่วพริบตารอยประทับเวลาหนึ่งตัวก็คือชั่วพริบตา มีแต่ต้องคว้ารอยประทับเวลาแล้วรวมเข้ากับเพลงกระบี่เท่านั้นถึงจะสามารถแสดงพริบตาไร้ร่องรอยที่แท้จริงออกมาได้ รอยประทับเวลาอยู่ที่ไหนกันนะรอยประทับเวลาอยู่ทุกที่แต่ที่สำคัญก็คือจะสามารถคว้ารอยประทับเวลาไว้และนำมาใช้เองได้ไหมเท่านั้น จางลั่วเฉินหยุดลงเขาปิดตาทั้งสองลงและนึกไปถึงการบรรยายเกี่ยวกับอักขระเวลาในคัมภีร์ลับห้วงเวลาและมิติหากว่ามีคนลงไปใต้ก้นสระเลือดตอนนี้ก็จะเห็นว่าจางลั่วเฉินนั่งขัดสมาธิอยู่ในวงปานทรงกลมอันหนึ่ง เขาปิดตาทั้งสองข้างลงมือข้างหนึ่งของเขากดลงไปที่ม้วนภาพส่วนอีกข้างหนึ่งก็กำไปที่กระบี่และกำลังวาดไปมาหน้าผากของเขาบ้างก็ขมวดบ้างก็คลายลงและในตอนที่เขากำลังทำความเข้าใจเพลงกระบี่อยู่นั้นอยู่ๆบนหัวก็มีวิญญาณยุทธพุ่งออกมาแล้วลอยอยู่ในสระเลือด วิญญาณยุทธนั้นดูศักดิ์สิทธิ์มากราวกับเป็นเงาเทพมันกลับกำลังดูดกลืนเอาพลังบูชายัญในสระเลือดอยู่ นี่ก็คือร่างจำแลงเทพที่จางลั่วเฉินฝึกฝนสำเร็จเมื่อนานมาแล้วนั่นเอง ร่างจำแลงเทพสามารถทำให้วิญญาณยุทธกลายมาเป็นเทพจำแลงองค์หนึ่งและมาดูดเอาพลังบูชายัญมาเปลี่ยนเป็นพลังฝึกฝนของตัวเองได้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้สมาธิทั้งหมดของจางลั่วเฉินอยู่ที่การทำความเข้าใจกับกระบวนท่ากระบี่ เขาไม่รู้ว่าวิญญาณยุทธรับรู้ได้ถึงพลังบูชายัญและออกมาจากร่างของเขาเองเพื่อมาดูดพลังนั้น พลังบูชายัญเข้าไปในวิญญาณยุทธแล้วถ่ายทอดเข้าไปในร่างกายเป็นพลังปราณสายหนึ่งโคจรไปตามเส้นชีพจร ตุ้มภายใต้การกระตุ้นของพลังบูชายัญ ขั้นการฝึกฝนของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็เลื่อนขั้นไปถึงขั้นสวรรค์ระดับสูงสุด แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม แม่โชคดีจริงๆพี่เฉิน วิญญาณยุทธเป็น AI หรือไงเนี่ยจ้าจาวิสปะเนี่ย อยู่ดีๆก็ออกมาดูพลังเองซะงั้นน่ะ แล้วทุกคนครับ วิชาที่จางลั่วเฉินกำลังฝึกอยู่ในตอนนี้ก็คือ ท่าไม้ตายสุดโหดของจางลั่วเฉิน ถ้าอยากรู้ว่าโหดขนาดไหนก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ